เย้ สวัสดีนะครับผู้ที่โดนปืนใหญ่ยิงอัดหน้าทุกๆท่านกันด้วยอยู่กับผมเอง ฉันเลิฟสิ่งประดิษฐ์ สตูดิโอ คลิปในวันนี้จะพิเศษนิดนึงเพราะเราจะสอนคุณผู้ชมเนี่ยประกอบปืนใหญ่แบบ DIY นะครับเพื่อที่จะได้เอาไปยิงอัดบ้านคนที่เราไม่ชอบหน้านะยิงแบบตู้มเอาให้บ้านหายข้างหลังเลยนะสุดท้ายครับผมเรานอนคุก <laughs> แบบตำรวจมาจับไงนอนคุกไม่มีเงินจ่ายค่าบ้านของเขา ว้าตอนจบ so sad นิดนึงเกมที่เราจะมาเล่นในวันนี้นะครับก็คือตาเลเซอร์ไทคูนผิด Advanced Launcher Tycoon ตะกี้นี้รอเล่นจริงๆแล้วเกมนี้ไม่ได้เกี่ยวกับการที่เรานั้นสร้างปืนใหญ่แล้วก็ไปยิงบ้านเพื่อนแต่อย่างใดแต่เกมนี้เป็นเกมสร้างปืนใหญ่นะครับที่เราจะต้องให้ปืนใหญ่ยิงเศษขยะไอ้พวกนี้ออกมาเว้ยแล้วเรานะครับจะได้เงินครับผมตามแต้มที่ปืนใหญ่มันยิงออกไปถ้าเกิดเรานะครับผมสร้างปืนใหญ่แบบยิงไกลมากแค่ไหนเราก็จะได้เงินมากแค่นั้นพอนึกภาพออกไหมนี่อะไรเนี่ย Robo Miner นี่ของฟรีด้วยนะ ลองสร้างดูโอ้ ว้าว มันเป็นเครื่องเจาะอะไรสักอย่างหนึ่งหรือว่าเราจำเป็นที่จะต้องแบบเจาะพวกก้อนหินอะไรออกมาก่อนวะนี่ใช่จริงด้วยนี่จะเป็นวิธีที่เราจะได้เงินนี่ไงมันพ่นออกมาแล้วไอ้เม็ดอันนี้เนี่ย นี่ไงยิงออกไปละได้มาเท่าไหร่วะ4 บาททั้งที่กูยิงออกไปได้12เนี่ยนะกูยิงออกไปไกลมากๆเลยนะเว้ยมันสามารถใส่ได้หลายๆเม็ดใช่ไหม อ๋อเราต้องรอก่อนครับรอก่อนรอให้มันครบ10ก่อนใช่ไหมมันถึงจะทำการเอาตรงนี้ออกนะครับแล้วถึงจะยิงได้อะไรประมาณนี้สิ่งที่สัมผัสได้ในเกมนี้เลยก็คือเครื่องชาร์จไฟฟ้ามึงชาร์จนานมากคุณผู้ชมครับรอประมาณ1 นาทีกูถึงจะได้ยิง1 ครั้ง ยิงออกมาเลย ว้าวโอ้ได้เงินเยอะเหมือนกันนะเนี่ยโอ้แจ่มแจ่มอันนี้แจ่มอันนี้แจ่มไหนดูที่กูสามารถซื้ออะไรได้บ้างมี94 บาทเฮ้ยซื้อได้อยู่ Free Energy Generator โห นี่ต้องแบบกดเอาของฟรีแล้วกูกดเอาไม่ได้ด้วยคุณผู้ชมเกมนี้สมเพชกูนะครับเหมือนกับว่า <laughs> ของฟรีอ่ะไม่ต้องเอาไม่ต้องเอามึงเทพทรูมึงเติมเอาสิโอเคได้มา100 กว่าบาทละ100 กว่าบาทผมสามารถซื้ออะไรได้บ้างตอนนี้อัปเกรดโอเค ซื้ออัปเกรดอันนี้ได้อย่างเดียวอัปเกรด <laughs> เงินหมดเลย แค่นี้เองเหรอวะและนี่คืออะไรเนี่ยคล้ายๆเป็น tycoon นะครับเป็นบ้านเหรอเว้ยผมไม่รู้นะครับว่าไอ้ตรงบ้านตรงนี้เนี่ยมันจะมีส่วนช่วยในการ เพิ่มเงินให้กับเราหรือเปล่าหรือว่าจริงๆแล้วเราจำเป็นที่จะต้องไปอัพไอ้ปืนใหญ่อันนี้ให้มันเสร็จก่อนนี่มันเป็น point giver อุ๊ยที่ให้ point เรานี่หว่า ซื้อแม่งเลย โอเคมันจะให้ point เราเพิ่มเหรอวะ โอ้ การผลิตสุด Amazing ว้าว มันให้ point ยังไงเนี่ย ออกมาปุ๊บ เราก็ได้ point ตรงนี้ออกมา แล้ว point ตรงนี้ของกูมันไปสร้างอะไรได้บ้างวะ อ๋อ โอเค ไอ้ point อันนี้นะครับ มันเอาไว้ซื้อพวกแบบสีม่วงๆอ่ะ มันจะแบบ faster gen speed อันนี้น่าจะแบบว่า generate ได้เร็วมากขึ้นกว่าเดิมนะ เดี๋ยวผมไปซื้อ energy generator ดีกว่า มันจะได้ยิงเร็วกว่าเดิมนะครับเนี่ยอันที่สองกูมาละ นี่ ไฟฟ้าเรามี2ที่แล้วเว้ย ยิงได้เร็วมากขึ้นกว่าเดิมยิง nice dude upgrade upgrade yes คราวนี้เราอัปเกรดครับผม เหมือนกับเพื่อนเราแล้วหรือเปล่า ไม่ เพื่อนเรามึงอัปเกรดเป็นอะไรแล้วเนี่ย มึงเป็น <laughs> เครื่องยิงทะลุมิติ ยิงทีออกไปนอกโลกเลยไหมนั่นน่ะ ตะกี้นี้ผมเพิ่งอัปเกรดนะครับโรงไฟฟ้าแบบใหม่ กลายเป็นว่ามันจะมีไอ้ที่ขดๆเป็นลวดอันเนี้ย2อันเว้ย เห็นไหม มันจะเพิ่มไฟฟ้าออกมาได้แบบรวดเร็วมากขึ้นกว่าเดิม อุ้ยกูชอบจังเลย นี่อัปเกรด100เอง อัปเกรด ใช่แล้วเห็นไหม จะมีลวดเพิ่มออกมาอีกขดหนึ่งนะครับ generate ไฟฟ้าแบบรวดเร็ว แล้วพอทีนี้ปืนใหญ่เราก็จะแบบยิงได้เร็วมากขึ้นกว่าเดิม ไหนยิงดิ ยิงหน่อย ยิง <laughs> มันพ่นออกมา <laughs> บางอันแม่งกระเด็นออกไปนอก map มึงไม่ได้คิดแบบค่า point ค่า money อะไรให้กูเลย ยิงออกไปนู่นเต็มไปหมดเลย โว้ดูดิดูดิ มันยิงมั่วๆมันยิงออกไปแล้วมันยิงมั่วๆ ผมอยากจะรู้ว่าไอ้ปลายสุดๆเนี่ยมันเลขเท่าไหร่วะ มองไม่เห็น ถ้าให้พูดกันตรงๆมองไม่เห็นคุณผู้ชม แต่ว่าสิ่งที่ไปได้ไกลที่สุดนะครับ อยู่แค่ตรงกลางตรงนี้ในขณะที่ของเพื่อนเรายิงออกมาทีแม่ง มึงไปแบบจุดแดงๆตรงนั้นละ <laughs> เฮ้ย ปืนใหญ่กูมันกระจอกขนาดนั้นเลยเหรอ บอกแล้วของเพื่อนเรา โอ้โห เครื่องยิงทะลุมิติ เห็นแล้วกูอิจฉาไม่ไหวแล้วกูเติมเงินเลยดีไหม ทำเป็นเล่นไป เงินเกมนี้ถือว่าแพงใช้ได้นะครับ เติม 5,000 บาท ฮ่าฮ่าได้เงินมาอัปเกรดแล้ว ว้าวอัปเกรดแม่งเลย ว้าวคุณผู้ชมผมเพิ่งซื้อดาบเว้ย ซื้อดาบจากตรงนี้มันเป็นเกียร์เว้ย ผมเสียเงิน 2,000 ในการซื้อนะครับ เราสามารถไปฆ่าคนอื่นเพื่อเป็นการตัดแข้งตัดขาทางธุรกิจได้ ลองดูว่าเราสามารถฆ่าเขาได้ไหม โอ้ damage โคตรน้อย กูนึกว่าจะแบบ one shot ได้ เราอยากให้นายนั้นยกเลิกการทำจรวดอันนี้ทิ้งไปซะ นายกำลังขัดแข้งขัดขาทางธุรกิจของเรา ไม่ หยุดหนี แกไม่มีสิทธิ์เอาชีวิตรอด เอาล่ะผมสั่งสอนเขาเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมคิดว่าเขาน่าจะเจียมเจียมในการทำธุรกิจนะ และเขาคงไม่ทำธุรกิจครับผม เข้ามาแข่งกับผมอีกตลอดชั่วชีวิตนี้แล้ว เพราะว่าผมสั่งสอนเขาไปเรียบร้อยแล้ว นึกออกไหม ส่วนเพื่อนบ้านเราที่อยู่ตรงนี้กดออกเกมเลย ขี้เกียจเล่นแล้ว ไม่จริงนั่นมันจอมานบูซูเปอร์บูซูเปอร์บูอะซูเปอร์บูซูเปอร์บูคิดจะมายึดครองโลกใบนี้อย่างนั้นเหรอฮะแกคิดจะมาครอบครองโลกใบนี้เหรอฮะเดี๋ยวกูใช้ปืนใหญ่ยิงมึงหรอกนี่แหละครับคุณผู้ชม ซูเปอร์บูนะครับเขาคิดจะมายึดครองโลกใบนี้พร้อมกับปืนใหญ่ของผมเว้ยผมไม่มีทางเลือกนะครับนอกจากต้องกำจัดเขาทิ้งจริงๆ50 บาทบวก30 point เปลี่ยนเป็น water energy โอ้นี่พลังงานน้ำเลยนะ เฮ้ยเจ๋งว่ะเปลี่ยนเป็นพลังงานน้ำคุณผู้ชมครับเป็นพลังงานสะอาด เดี๋ยวเราเปลี่ยนตรงนี้ด้วย yes เปลี่ยนเป็นแบบว่ารุ่นที่เทคโนโลยีทันสมัยมากขึ้นกว่าเดิม อันนี้อัปเกรดแค่400เองเหรอวะ ทำไมฉันถึงมองไม่เห็นอัปเกรดก่อนคุณผู้ชม เปลี่ยนปืนใหญ่ของเรานะครับอัปเกรดอีก600นี่ถือว่าเป็นปืนใหญ่รุ่นใหม่เลยนะปืนใหญ่รุ่นยิงกันดั้มโอ้ นี่ก็ เครื่อง teleport ไปยังอนาคตอีกแล้วอันนี้คือตันแล้วเหรอวะยังไม่ตัน โอเคต้องซื้ออันนี้ด้วย มาเลยปืนใหญ่นีโออาร์มสตรองใช่ป่าวะ ชื่อมันถูกไหมเฮ้ใช่จริงด้วยปืนใหญ่อะไรวะนีโออาร์มสตรองไซโคนเจ็ตอาร์มสตรองใช่แล้วคุณผู้ชมผมกำลังสร้างปืนใหญ่อันนี้อยู่นะครับเดี๋ยวต้องลองดูก่อน ว่ามันนั้นยิงออกไปไกลไหม เอ๊ะมันคืออะไรเนี่ยมันคืออะไรปืนใหญ่กูโอ้โห สิ่งที่ฉันสร้างมาตลอด50 ปี เฮ้ยเยอะเหมือนกันนะอะตัวเลขหาย ไม่อย่าทำแบบนี้ ตัวเลขหายมันถึงเท่าไหร่วะ112คุณผู้ชมแต้มที่เราไปได้ไกลที่สุดคือ112นะครับคือกูต้องใช้ไอ้พรมวิเศษนี่บินมาไว้ไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยเราจะมองไม่เห็นแล้วมันจะเป็นคำถามที่ฝังหัวผมตลอดชีวิตนะครับและในวันนี้นั้น ผมตอบคำถามนี้ได้แล้วหลังจากที่กูเล่นมาประมาณเกือบครึ่งชั่วโมง บ้านที่กูสร้างมา มากกว่า15 นาที ในที่สุดก็เสร็จละผมอยากจะอวดนะครับว่าบ้านตรงนี้นั้นผมไม่ได้เติมเลยแม้แต่บาทเดียวไม่เก่งเลยได้ขนาดนี้วะเนี่ยดูบ้านของฉันนะให้ฟิลยังไม่เอา บ้านแม่งอย่างแห้งอะดูดิ โอ้โหแม่งดูห้องนอนอันนี้ใช่ห้องนอน โอ้ god จริงๆนี่ผมไม่จำเป็นต้องเล่นก็ได้นะผมแม่งเทพเกินไปแล้วว่ะ เนี่ยผมว่าผมน่าจะอัพหมดทุกอย่างแล้วโดยเฉพาะปืนใหญ่นะครับปืนใหญ่นี่ผมอัพจนเต็มแล้วเว้ยผมไม่จำเป็นที่จะต้องอัพปืนใหญ่เพิ่มแล้วอันนี้น่าจะเป็นขั้นสุดท้ายแล้วคุณผู้ชมนั่นเป็นเหตุผลนะครับว่าทำไมเจ้าหมอนั่นถึงกดออกจากเกมเพราะว่าเขาอัพจนตันแล้ว เนี่ยผมว่าผมจบละ tycoon ผมจบละจริงๆไม่มีอะไรให้กูซื้อแล้วใช่ไหมมันจะมีแต่อันนี้คุณผู้ชมที่มันเขียนว่า free energy generator นะครับแต่จริงๆแล้วมึงกดไปแล้วมึงไม่ได้อะไรมึงหลอกกูแต่ไม่เป็นไรถือว่าเราเสร็จ tycoon แล้วแล้วกันเดี๋ยวเรามาดูครับผมว่าปืนใหญ่ขั้นสุดท้ายเนี่ยมันจะยิงออกไปได้ไกลแค่ไหน รีบชาร์จหน่อย ตะกี้นี้เป็นความเจ็บปวดโดยที่เราไม่จำเป็นที่จะต้องใช้เสียงนะ ขอเอาใหม่อีกรอบหนึ่งผมคิดว่า ตะกี้นี้เครื่องมันน่าจะทำงานได้ไม่ดี แม่งน้อยกว่าเดิมอีก What the heck dude แล้วสิ่งที่กูอัพมานั่นคืออะไร <laughs> มึงแม่งยิงไปแต่ก้อนอิฐส่วนตัวกูนั้นยิงไปไม่ได้ God dude ฉันไม่ไหวแล้วนะ ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวทำไมเกมยังทำกับฉันแบบนี้ สุดเซ็งนะครับเอาเป็นว่าถามว่าเกมนี้สนุกไหมก็สนุกเนี่ยคุณผู้ชมครับเอาไว้เล่นเพลินๆนะสำหรับคุณผู้ชมคนไหนที่อยากจะเล่นเพลินๆแบบนี้ก็เดี๋ยวผมจะทำการทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ตรงด้านล่างแล้วกันเนาะเนี่ยแบบเล่นเพลินๆแบบนี้ <laughs>